สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาวเสดอนบอลเต็งทุกท่านนะครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับเต็มอิ่มกันไปแล้วสำหรับในกลุ่มใครที่ต้องการเข้ากลุ่มนะครับผม แอท เจ เค แปด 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 ได้เลยนะครับบอลเน้นของเราวันนี้นะครับขอมองไปทางคู่ เอฟ บอกเจอกับโกเทนเบิร์กนะครับเรามาดูที่สถิติ เอฟ บอกก่อนนะครับผมห้านัดหลังมานี้ยังไม่แพ้ใครเลยนะแบ่งเป็นชนะสี่เสมออีกหนึ่งนะครับส่วนโกเทนเบิร์กห้านัดหลังมานี้ชนะไปแค่แมตช์เดียวเองนะครับแพ้ไปถึงสามเสมออีกหนึ่ง ยิ่งสถิติการเจอกันของทั้งคู่นะครับห้านัดหลังมานี้นะ เอฟ บอกเอาชนะไปได้ทั้งหมดนะครับ เอฟ บอกมีอัตราชนะสูงถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะจากสิบเกมหลังที่เจอกันนะครับแถมเกมในลีกนะชนะหลายเกมติดด้วยนะครับนัดนี้ได้เล่นในบ้านด้วยนะครับต้องบอกว่าความโหดคือตีบวกแน่นอนนะครับยังไงเกมนี้นะครับ เอฟ บอกถล่มเละแน่นอนนะครับ อีกคู่นะครับบอลเน้นของเราอีกคู่ขอมองไปทางคู่ฮัมมาบี้นะครับผมเจอกับคันมานะครับเรามาดูที่สถิติอีกเหมือนเดิมนะครับผมห้าเกมหลังนะครับ ชนะสามแพ้หนึ่งเสมอหนึ่งนะครับนี่คือฮัมมาบี้นะครับส่วนคันมาห้าเกมหลังนะครับชนะสองเสมอสองแพ้อีกหนึ่งนะครับถ้าดูจากรูปเกมปัจจุบันนะครับผมคันมาเพิ่งโดนไปสี่เม็ดนะจากเกมล่าสุดนะครับซึ่งเป็นความพ่ายแพ้ครั้งใหญ่ที่สุดเลยนะในฤดูกาลนี้นะครับแล้วยิ่งฮัมมาบี้เพิ่งเอาชนะมาด้วยนะครับความฮึกเหิมน่าจะตกไปทางฮัมมาบี้นะครับภายใต้สถานการณ์แบบนี้นะครับเกมนี้ฮัมมาบี้ขยี้มันแน่นอนนะครับ สำหรับเพื่อนๆพี่ๆท่านใดนะผมที่สนใจมาเป็นครอบครัวเดียวกันกับเรานะครับบอกว่ามาจากช่องทาง YouTube เพจหรือแม้กระทั่ง TikTok นะครับเข้ากลุ่มฟรีๆกันไปเลยนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับผม ในกลุ่มนะครับมีการนำเล่นบอลสดนะครับผมโครงการสร้างบ้านเราก็มีให้เล่นนะครับหรือเพื่อนๆพี่ๆท่านใดนะครับผมสเต็ปไม่แตกเราพร้อมแจกทุนคืนทุกท่านเลยนะครับผม แอท เจ เค แปด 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 ได้เลยนะครับ